I'm begging, begging you.
ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ RACHAN ผู้ชนะสิบทิศนะครับวันนี้อยู่ในเว็บ เจ ดับเบิลยู แปด นั่นเอง วันนี้ก็สวัสดีวันพุธด้วยแล้วกันนะครับเวลาตอนนี้ อ่า สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับก็เป็นการมาเล่นเก็บกำไรรายวันรอบแรกนะ สำหรับทุน สามพัน คือตอนแรกเนี่ยผมจะเล่นตั้งแต่เช้าแล้วแหละแต่ด้วยความที่แบบว่า ต้องมีธุระนะครับ อ่าออกไปทำนะครับก็คือเหมือนเวลามันไม่ได้เยอะมากผมก็เลยไม่เล่นถ้าเล่นเนี่ยมันจะเป็นการเล่นด้วยการแบบรีบอะเหมือนรีบๆเล่นอะไรเงี้ยแบบนั้นน่ะจะไม่ดี ผมก็เลยรอมีเวลาว่างจริงๆนะครับคือกลับมาบ้านทำทุกอย่างให้เรียบร้อยมีเวลาจริงๆเราค่อยมานั่งดูนั่งเล่น แบบตั้งใจนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะ เพราะมีเพื่อนแบบว่าบางคนเนี่ยบอกว่า เวลารีบเล่นเนี่ยเหมือนไปเข้าห้องน้ำเนี่ยเราก็ไปเล่น <laughs> แบบนั้นอ่ะโอกาสพลาดจะมีสูงมากนะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยพยายามแบบหาเวลาที่ดีนะครับแล้วก็พยายามตั้งใจอ่านดีๆเพื่อที่จะไม่ให้มันพลาดแค่นั้นเอง อ่ะก็คงจะประมาณนี้นะ <laughs> ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นมาดูไม้แรกกันหน่อยมาผมจะเล่นเป็นปิงปองนะ เพราะว่าเป็นห้องที่เพิ่งเริ่มด้วยนะครับห้องนี้ เขาเรียกว่าเป็นต้นเกมนะ อ่ะมาลุ้นมาดูนะครับไม้แรกจะเป็นยังไง ซึ่งถ้าเกิดว่ามันนิ่งเนี่ยอย่างที่บอกไปหลายๆคลิปนะครับว่าถ้าต้นเกมมันนิ่งเนี่ยมันนิ่งไปเลยนะ โอกาสรอดเราจะสูงมาก เปิดมา โหเขามาหก เอ้ามา แล้วโหเรามาแปดนะครับตอนแรกคิดว่าน่าจะโดนแล้วนะครับสรุปว่าไม่โดนนะไม้แรกก็ ถือว่ารอดตัวไปนะครับไม่โดนค่าผ่านทางฮะ รอดตัวไป ตอนนี้เดี๋ยวนะ กำไรเราขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบกว่าบาทสองร้อยห้าสิบเก้าบาท อ่ะค่อยๆเล่นกันไปนะครับ คือหนึ่งเลยเนี่ยพยายามเลือกห้องให้ได้สอง พยายามเข้าใจรูปแบบ ลายเขาไพ่โดยรวมนะครับ ว่าเราเนี่ยกำลังเล่นอยู่ในทิศทางไหนต้นเกมกลางเกมเลทเกมและสามเนี่ยคือทุนเนี่ยควรเป็นเงินเย็นนะครับย้ำนะว่าควรเป็นเงินเย็น ไม่ควรเอาเป็นเงินร้อนมาเล่นนะเงินที่มันใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเราหลักๆเนี่ยพยายามอย่าไปเอามาเล่นนะครับถ้ามันเป็นเงินเย็นหมายถึงว่าเป็นเงินที่เราสามารถรับในความเสี่ยงนั้นได้อันนี้ถึงถือว่าเป็นการลงทุนที่ถูกต้องนะ อ่าโอเคยังมาอยู่นะครับ เพราะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญจริงๆก็อยากนะครับอยากจะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคือการลงทุนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ มันเหมือนจะไม่ได้มีอะไรนะแต่มันซับซ้อนมันมีดีเทลหลายๆอย่างถ้าเราเข้าใจ อ่าคาดเคลื่อนเนี่ยโอกาสที่เราจะโดนเนี่ยมันก็จะมีสูงนะ ดังนั้นก็ต้องแบบว่าพยายามรับมือนะครับถ้าเราอยากจะเป็นนักลงทุนจริงๆเนี่ยเราก็ต้องรับมือ อ่าไม่ว่าจะเป็นรูปแบบแผนแบบไหนการเล่นการเดินเงินนะครับการเข้าออกการได้และหนีจังหวะการทำอะไรเงี้ยทุกอย่าง ถ้าเราเข้าใจนะครับผมเชื่อว่าเราจะเห็นกำไรจริงๆนะอันนี้เป็นเรื่องที่ ก็เหมือนเรียนรู้ด้วยตัวเองซะมากกว่านะ <laughs> ก็เป็นเหมือนการแนะนำเพื่อนแนะนำเพื่อนแล้วกันนะครับ โอ้โหโดนนะไม้นี้ อ่าไม่เป็นไร เพราะปกติก็มีเพื่อนๆเนี่ยไดเรกเข้ามาพูดคุยหรือว่ามาปรึกษากันอยู่แล้วนะครับ แต่หลักๆก็มันก็มัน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 พูดยากนะ ผมว่า มันอยู่ที่เราอะถ้าเราเข้าใจ แล้วก็ปฏิบัติได้นะครับระยะยาวอะผมว่ามันก็ได้แหละกำไรรายวันนะครับ ค่าข้าวค่ากาแฟอะไรเงี้ย อ่ะ ลองดูมาดูต่อนะครับ ดีว่าจังหวะทบกลับมาได้นะ มาลุ้นมาดูนะฮะ เก็บวันละเล็กๆน้อยๆนะครับ เราไม่ได้มาเล่นแบบว่าเอาวันเดียวแบบโอ้โหกะเอารวยเลยนะ ไม่ใช่นะ เรามาเล่นเหมือนเหมือนเหมือนที่ผมบอกไปว่าเป็นปลาเล็กนะครับ แบ่งอาหารจากปลาใหญ่ มาแบ่งเงินจากเขาไปวันละเล็กๆน้อยๆ พอได้ค่าข้าวค่ากาแฟอะไรเงี้ย มันก็โอเคแล้วนะครับ พอได้วันนี้ก็โอเคพอแล้วพรุ่งนี้เราก็ค่อยมาลุยใหม่ ทำแบบเนี้ยมันก็อยู่ได้ยาวๆ อ่าโอเคโดนนะครับไม้นี้สรุปว่าลากสาม เล่นไปบ่นไปอธิบายไปนะ ก็จะงงๆหน่อย ตอนนี้มันลากลงมาสามเดี๋ยวผมลองตัดดูก่อนนะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้ามาในในเกมก่อนแล้วกัน กลัวว่าจะพลาดไง อ่ะเป็นไม้ทบนะครับไม้นี้ อ่ะ ปัดเศษนะ มาลุ้นมาดูแต่ว่าผมว่าโอกาสตัดไม้นี้นะครับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีเพื่อนๆถามมานะว่า ลายปิงปองคืออะไรเนี่ย คือ <laughs> คือเราต้องไปศึกษาก่อน ไอ้เรื่องลงทุนเนี่ยให้มันเป็นเรื่องสุดท้าย อยากให้ศึกษาให้เข้าใจก่อนว่าอะไรคืออะไรเนี่ย ผมว่ามันจะเป็นผลดี คือเราจะสามารถทำได้ด้วยตัวเราเองอะได้เลยนะครับ มันไม่จำเป็นต้องแบบมาดูผมก็ได้ ดูแค่แค่เข้าใจแล้วก็สามารถทำแบบเงียบๆด้วยตัวเองเนี่ย ผมว่าจบเลย อ่ามานะครับ ไม้ทบเรา คือสิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยมันเป็นการเหมือน เหมือนแค่แบบแนะนำเพื่อนๆที่ลงทุนอยู่แล้วเท่านั้นนะ ประมาณนั้นเฉยๆนะครับ เหมือนเราแบบ เคยพลาดมาแล้วอะ เมื่อก่อนผมก็เล่นแบบไม่มีแบบแผนนะ สุดท้ายพอเล่นแบบไม่มีแบบแผนเนี่ยมันเล่นยาก วันนี้ได้เยอะ พรุ่งนี้ก็มาเสียคืนอะไรเงี้ย มัน รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบมีความต่อเนื่องอะไร แต่พอเราคิดเออเรามาเอาแค่ค่าข้าวค่ากาแฟเนี่ย ผมว่า พอมันได้แบบนั้นจริงๆเนี่ย มันอยู่เลยนะ เหมือนเราเข้าใจอะไรบางอย่างแล้วเราสามารถทำได้เลย ก็โอกาสบวกมากกว่าลบอะ อันนี้ผมก็กล้าพูดนะ โอกาสเป็นกำไรเนี่ยเยอะกว่าแน่นอน พอเราได้แล้วเราก็หนีเลย อ่ะพอเก้า อ่ะโอเค ตอนนี้ต่อเนื่องนะ ก็ยังมาได้เรื่อยเรื่อยอยู่นะฮะ ก็กำไรอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยกว่าบาท ค่อยๆขยับไปนะครับ เราไม่ต้องไปรีบร้อนมันมาก คือมีเวลาเล่น เอาง่ายๆเลยต้องมีเวลาเล่น ถ้าไปรีบเนี่ย โอ้โห ว้าวุ่นแน่นอน เวลายิ่งเวลาเราพลาดมานะ เราจะรีบรีบยิ่งใส่แบบยิ่งทบยิ่งอัดยิ่งเท เพราะว่าเรารีบไง เรารีบที่จะเล่น เพื่อที่จะไปทำอะไรต่อบางอย่าง หรือว่ามีงานอะไรเงี้ย แบบนั้นน่ะไม่ดีนะ ถ้าจะเล่นหรือลงทุนเนี่ย ต้องมีเวลาให้มันเลยแบบชัวร์ๆแบบว่าโอเค เราจะแบบตั้งใจเล่นอะไรเงี้ย มันถึงจะแบบว่านิ่งพอที่จะรับมือได้ ในสถานการณ์ถ้าเราลบอะไรเงี้ยนะ มันสำคัญนะ detail มันเยอะนะครับ อันที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ มีเพื่อนๆเนี่ยทักเข้ามาถามเยอะ อ่ะโอเคโดนนะครับไม้นี้ ซึ่งบางทีผมก็ตอบไม่หมดนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้มันไม่อิงมันตัดกลับมา ผมก็จะไปปิงปองนะ ตามปิงปองไปก่อน แต่ผมว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจลายเข้าไพ่แล้วแหละ มันไม่ได้มีอะไรนะครับ เล่นเหมือนเหมือนเดิมทุกวันแล้วแหละ แต่หลักๆจะไปอยู่ที่การเลือกห้องซะมากกว่า ต้องพยายามเลือกห้องให้ดี ยิ่งเลือกห้องที่มันเป็นช่วงแบบออกสตาร์ทตั้งแต่ต้นเกมใหม่ๆเลย ยิ่งดีนะ ถ้ามันนิ่งเนี่ยมันจะเล่นง่ายมากเลยนะครับ คือเราจะไม่ต้องแบบเสีย <laughs> เขาเรียกว่าไง เสีย อ่า เสียพลังงานในการวิเคราะห์อะไรที่มันซับซ้อนมาก เรามาหกเลยนะ โอ้โห มาเก้า โอ้ ไม่ได้แล้ว อ่ะ เข้าเรื่องก่อนดีกว่า ออกนอกเรื่องแล้วสมาธิผมไม่ค่อยมี <laughs> ขนาดพูดแผนอธิบายไปสมาธิยังไม่ได้แบบจดจ่อเท่าไหร่นะเนี่ย อ่ะ ทบสู้นะครับไม้นี้ ก็ค่อยๆไหลไป ตอนเนี้ย banker อยู่ที่แปดไม้ player อยู่ที่ห้าไม้ ห้องนี้ยังไม่มีเสมอเลยนะ ก็ถือว่าเป็นห้องที่ clean พอสมควรนะครับ อ่า เอาแดงกับน้ำเงินรวมกันเนี่ยทั้งหมด สิบสาม ไม้ แปดกับห้านะครับ ก็คือใน สิบสาม ไม้นี้ยังไม่มีการเกิดเสมอแม้แต่ไม้เดียวเลย ต้องระวัง หก กง กง โอเค อ่ะ สรุปว่าไม้นี้มา ก็ยังเรื่อยๆอยู่นะครับ ยังมาเรื่อยๆอยู่นะ ตอนนี้กำไรเราอยู่ที่เท่าไหร่ กำไรที่สามร้อยนะครับ ก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะ อ่ะ ไปกันต่อ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้รีบอย่างที่บอกนะ เราไม่จำเป็นต้องรีบ จังหวะไหนเรารู้สึกว่ามันไม่ ไม่ปลอดภัยหรือว่าไม่มั่นใจเนี่ย เราข้ามได้เราข้ามไปเลย หรือไม่ก็ลงจากที่แบบ ลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อาจจะต้องแบบลดลงมาสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ พอเป็นไม้เช็คนะครับ พอเป็นไม้แบบได้แบบโดดหินถามทางอะไรเงี้ย หมายถึงนะ ถ้าเกิดว่าเราข้ามไม่ได้จริงๆอ่ะ ก็ต้อง drop เกม ไม่ใช่ว่าจะเดินแบบตะบี้ตะบันนะ โอ้โห สี่ โอ้โดนเลยอีกแล้วนะครับเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปไหนก็ถือว่าเล่นยากนะ จังหวะห้องนี้ถือว่าเล่นยากเพราะอะไรมันมีลายเบิ้ลเนี่ยผมไม่ชอบลายเบิ้ลนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเรารับมือด้วยการเดินเป็นปิงปองเนี่ยไปเรื่อยๆก่อนตราบใดที่มันยังไม่มีการลากเป็นมังกรเกิดขึ้นนะครับเราก็ยังไม่ต้องไปหวั่นอะไรมันมาก เพราะว่าโควต้าเรามันอยู่สามทบอยู่แล้วถ้าหลุดสามทบเราก็หยุดเล่นแค่นั้นเลยนะครับ วันไหนที่มันหลุดสามทบจริงๆเนี่ยถือว่าวันนั้นเราไม่มีดวงกับมันนะดังนั้นเนี่ยพยายามอย่าไปตามต่อนะครับ เลี่ยงได้เลี่ยงเลยค่อยลุยใหม่ ผมเป็นคนที่ถ้าลบวันนี้นะครับตามต่อพรุ่งนี้นะไม่ใช่ว่าจะตามคืนณเวลานั้นเลย อ่าไม่ใช่นะอาจจะมีแบบอ่าลบช่วงนี้อาจจะตามคืนทีอาจจะเป็นดึกๆอะไรเงี้ย เราจะไม่ตามตอนที่เครื่องเรากำลังร้อน อ่าโอเค ยังได้อยู่นะครับต้องรอให้เครื่องเราเย็นนะ ไม่งั้นเนี่ยตะเลิดตะเลยไปกันใหญ่เลยนะ ตอนนี้กำไรก็ถือว่าโอเคไม่ได้แย่นะครับเดี๋ยวเราเอากำไรใส่นะ อ่ะปัดเศษเลยแล้วกันมา ก็อันนี้คือไม้ไม้กำไรนะ ซึ่งทุนเรายังอยู่ที่เดิมนะครับทุนเรายังอยู่ที่เดิม มาลุ้นมาดูว่าจะเป็นยังไงสำหรับไม้นี้ จะพอแบบว่าได้ไปต่อหรือเปล่า มาลุ้น ลุ้นกันนะครับลุ้นกันมา เก้าโอ้โหเอาอีกแล้วคู่มา โอ้โห โชคดีนะครับที่เราได้คู่สองฝั่ง ไม่งั้นนี่เจ็บหนักเลยนะผมพูดเลยไม่งั้นนี่เจ็บหนักเลยนะครับ คู่สองฝั่งเนี่ยมันก็ช่วยชีวิตเราไปได้เยอะหนึ่งครึ่งเกินครึ่งนะเมื่อสักครู่นี้นะครับโอ้โห รอดตัวไปเลย ไม่งั้นนี่คือเอาเรื่องเลยนะครับ อ่าไม้นี่ผมขออัดเพราะว่าไม่ใช่อะไรนะผมว่าน่าจะตัด ไม่น่าอิงสังเกตจากอะไรสังเกตจากการจับคู่นะครับ น้ำเงินสองแดงสองเท่ากับหนึ่งคู่น้ำเงินสองแดงสองเท่ากับหนึ่งคู่เท่ากับว่ามีสองคู่อันนี้คือจับคู่ลงคู่ไปแล้ว อ่าซึ่งไม้นี้ความเป็นไปได้ในการอิงเนี่ยน้อย ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นปิงปองเนี่ยแหละ อ่ะอันนี้คือวิเคราะห์แบบ ให้เห็นสดๆเลยนะ <laughs> ว่าแบบอืมมันยังไง โอ้โหเอาอีกแล้ว โดนไม่โดนอุ้ยแปดโอเค อ่ะรอดตัวไปนะครับเกือบแล้วนะเกือบขายหน้าอีกแล้วนะ อธิบายเยอะเนี่ยไม่กล้าอธิบายเยอะนะบางทีนี่กลัวพลาดนะ พอพลาดมาแล้วเขินเลย อ่ะตอนนี้โอ้กำไรสวยนะครับไหลไปต่อเบาๆแล้วกัน มา เดี๋ยวหาจังหวะปิดจ็อบแน่นอน ตอนนี้กำไรเราอยู่ที่ประมาณ พันสี่ พันห้า ประมาณนี้แหละ พันห้านะประมาณนั้น ถ้ารวมไม้ที่ลงนะ มาลุ้นมาดูนะฮะว่าจังหวะนี้ยังไง แต่ผมว่าได้นะ น่าจะเป็นปิงปองนี่แหละ ไม่น่าจะมาจับคู่เพิ่ม K กับเจ็ด อ่ะห้องหมุนเลยทีนี้อ่ะยังไงเจสวยโค้ง โอเค โอ้เกือบโวยนะครับเพราะว่าเนี่ยเห็นปะภาพมันหมุนนะถ้าเกิดเราโดนนี่เราโวยนะ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นกำไร เท่าไหร่ สองพัน กำไรสวยเลยนะกำไร สองพัน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่ใจผมอยากไปต่อนะผมว่าปิงปองน่าจะน่าจะมาแบบ อย่างต่ำต้องมีสามไม้สี่ไม้ละอ่ะลองดู ลองดูไม่เสียหายนะครับ แต่จริงๆมันเป็นกำไรเราหนีได้เราก็ควรที่จะหนีอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด แต่ผมก็ยังเลือกที่จะตามต่อนะแต่ว่าอยากแค่จะชูอ่าอยากจะรู้นะครับและอยากจะเช็คด้วยว่า ปิงปองเนี่ยมันจะเข้าตามที่เราเนี่ยได้คาดไว้หรือเปล่า เพราะว่าไทม์ไลน์ณตอนเนี่ยผมว่าโอกาสเป็นไปได้มีนี่ไงเจ็ด นี่ไงเห็นปะ ก็ถือว่ามาจริงๆนะครับ ตอนนี้ปิงปองเข้ามาทั้งหมด สามไม้เห็นปะเป็นน้ำเงินแดงน้ำเงินซึ่ง pattern เนี่ยโอกาสที่มันจะลากเป็นปิงปองเนี่ยผมว่ามีน่าเล่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองตามตามดูแล้วกันถ้ามันลบเราก็พอแค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก เพราะว่าเราถือกำไรอยู่แล้วนะครับตอนเนี้ยกำไรเราอยู่ที่ สองพัน บวกๆนะ ดังนั้นก็เล่นเล่นตาม limit แล้วกัน scope นะ อ่ะ มาลุ้นมาดูกันต่อนะครับจังหวะนี้ยังไง เปิดมา เปิดมา แปดกับ K เขาเจ็ดโอ้โหเราเก้านะครับสรุปว่ารอดตัวอีกแล้ว เกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับไม้นี้รอดนะ ตอนแรกคิดว่าอาจจะโดนนะครับเพราะว่าแต้มเจ็ดเนี่ยก็ถือว่าเป็นแต้มที่สูงนะฮะ อ่ะตอนนี้นะครับก็กำไรอยู่ที่ สองพันห้าร้อย โอ้กำไรเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะกำไรเกือบเท่าตัวเพราะว่าเราก็มาที่ สามพัน ลองไหลอีกไหม ไหนๆก็ไหนๆละเหมือน จังหวะมันได้นะผมว่าปิงปองเนี่ยมาจริงๆ อ่ะมาวัดกันที่ไม้นี้แล้วกัน ถ้าไม้นี้มาอาจจะพอเลย ถ้ามานะ เพราะตอนนี้ปิงปองลากมาทั้งหมดสี่ไม้นะครับ ถ้าไม้นี้มาจะเป็นไม้ที่ห้าแล้วจากนั้นมันจะลุ้นตัดไงดังนั้นเนี่ยเราจะสามารถหนีได้เหมือนกัน หนีชิงหนีก่อน หกสวยอ่ะไม่ได้แย่โค้งโอเค จบเลยเท่าไหร่เดี๋ยวรอดู ผมว่าน่าจะเกือบเกือบหกแหละ โอ้โหอะไรจะเป๊ะขนาดนั้นไม่ไม่เกือบนะครับพอดีเป๊ะเลยหก หกพันทุ่นๆเลยนะครับก็เท่ากับว่ากำไรเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ กำไรเราเท่าตัวเราก็มา สามพัน กำไรเราอีก สามพัน นะครับรวมทั้งหมดเป็น หกพัน นะครับโอ้โหพอแล้วนะฮะ อ่าถือว่าภารกิจรอบนี้นะฮะกำไรรายวันสำเร็จนะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ค่อนข้างโอเคแล้วปิงปองมันยังลากอยู่ไงประเด็นเนี่ย อ่าโอเคฮะสำหรับวันนี้คงจะไม่มีอะไรนะครับยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน แล้วเจอกันอีกทีเนี่ยอาจจะเป็น challenge ช่วงเย็นนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม